เฮ้ย ขอโทษว่ะ ขอโทษขอโทษนะ นายเป็นไรเปล่า
ชี้ชี้อะไรอ่ะชี้อะไร อะไรชี้อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ย
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนาง ดึกดื่นคืนนั้นเคยร่วมผูกพันแน่นหนัก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยวันนี้ โอ้เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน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  โห บ้าบ้าบ้าไปแล้ว เฮ้ย อะไรอะ โอ้ยไปดิ เฮ้ยเพื่อนโอเคป่ะเพื่อน เพื่อนโอเคไหม เพื่อนยังอยู่กันเปล่าเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนไหวปะเอาเพื่อนเอ้าเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเป็นไรอะ เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอา ดิไม่เอาแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรกันหมดอะ เฮ้ย เป็นไรกันหมด เฮ้ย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  ใครเออ อะไร ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ เฮ้ย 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 ไม่เอา เฮ้ย โอ้ เออ